Trap Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณ Skylet คุณอีลิกวอลแมน คุณไม้ คุณสิทธิโชค คุณสัสินิพา คุณสุทธิพงศ์คุณอนาวิน คุณสายฟรี V8 และคุณน้ำแชท .jpg มากครับ ที่สนับสนุนเราเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมาอีกแล้ว วันนี้น่าจะเป็น deck profile ของเดือนนี้ deck สุดท้ายแล้ว คือแม่งแบบ โอ้โห เปิดบล็อกใหม่ clan event ออนไลน์อีก แล้วก็ clan event นารุต่ออีก เราได้ดูแบบ Van Zero กันครึ่งเดือนน่ะ แล้วก็ในพรุ่งนี้มันอาจจะเป็นในคลิปต่อจากวันนี้พรุ่งนี้มันอาจจะเป็นแค่เปิดว่าซีซั่นหน้ามี reward มีอะไรแค่นั้นเองนะครับ หลังจากนั้นก็น้องๆก็อาจจะได้ดู battle ของภาค V ตามด้วย Zero กันนะครับ อย่างละ1สัปดาห์เต็มๆ เช่นกัน โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ก็จะเป็นนารุคามิสายสุดท้ายที่เราจัดขึ้นมานะครับ โดยรอบนี้ก็จะเป็นของสาย Big Bang นะครับนะ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าวิธีการเล่นมันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ แล้วก็อะไรต่างๆ นานาในชุดมันเนี่ย หลายๆใบโดนแบนแล้วอาจจะโดน nerf ลงไปด้วยนะครับนะ ทั้งตัวของ Big Bang Knuckle เองที่เวลากดเทคก็ไม่ได้จั่วแล้ว หรือว่า Big Bang ธรรมดาร่างหนึ่งก็จะไม่สามารถใส่ร่วมกับ Phoenix ได้ Phoenix Rising ได้นะครับทำให้มันก็ต้องเปลี่ยนตามสภาพ deck นะ โอเค อ่ะ มาเริ่มกันเลยครับ ตัวเริ่มเราขอใส่เป็นตัวนี้นะครับ เมื่อเวลาเห็นแถวหน้ามันตายแถวหลังก็จะตายตามไปด้วยถูก retire ถูก retire ตามไปด้วย อันนี้ชอบมากเป็นการส่วนตัวเลยของสาย Brawler นะครับ ต้องเล่นกับ Brawler ทั้งนั้น แล้วก็เกรดหนึ่งเนี่ย ก็จะมาเป็นล็อตเดิมนะครับ PGG 4 ทิ้งไต4นะครับ มาที่เกรด1ตัวที่เหลือเนี่ย จริงๆ ก็มันไม่มีอะไรมากครับ ก็วนไป Desert Gunner เหมือนเดิม ใส่ Phoenix ไม่ได้ก็ใส่ Desert นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เมื่อเห็นตัวถูก retire นะครับ บวก 3,000 ถ้า vanguard อยู่ในภาพ Legion เล่น deck Legion อยู่แล้วครับ มันก็ขึ้นง่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาที่เกรด2ก็ใส่ซาทูล่าไว้ 2 ใบนะครับ แล้วก็รับ boost 3 ใบ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะถูก fix ด้วย mage ของ Big Bang ทั้ง 2 ตัวนะครับ เราก็เลยใส่ mage มันเยอะนะครับ อย่าง 4 4 เป็น 8 มันทำให้เหลือที่ 5 ที่ถามว่าทำไมถึงยังใส่รับ boost อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าต้นเกมเนี่ยเราจะเล่นในส่วนของ stride ไปก่อนนะครับ รับ boost มันก็เลยมีผลประโยชน์กับการเล่นมากซาทูล่าก็จะมาช่วยกดตอนในช่วงนั้นพร้อมกันได้ด้วยนะครับนะแล้วก็มาที่เกรด3ครับเราลืมใส่ stride ด้วยขออภัย มาที่เกรด3ก็จะมี Big Bang 4นะครับ แล้วก็ตัวร่าง Knuckle 4แล้วก็ร่างธรรมดา4นะครับนะร่าง Buster และร่างธรรมดาอย่างละ4แล้วก็จะเหลือที่ตัวหนึ่งครับนะอันนี้ที่ตัวหนึ่งเนี่ยถ้ามันจะมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะอันนี้ถ้าใครจะใส่ก็ใส่แล้วกันแล้วแต่ชอบนะครับ มันจะบอกว่า เมื่อโจมตีถ้าพลังมันไม่ถึงสามารถ soul blast 1บวกให้มัน 3,000 ได้ก็เอาตัวเป็นตัวที่เอา soul ออกได้นะครับนะก็มีตัวนั้นเอา soul ออกได้เช่นกันแต่จะใส่ก็ไม่ใส่ก็แล้วแต่นะครับแต่เราใส่เพราะเราใส่เป็นแวนคิดเพราะว่าอย่างเรามีตัวทิ้งไซส์ครับอย่างน้อยๆถ้าเราสกูเกต3เรายังดึงแวนคิดขึ้นมาเล่นได้แล้วทีนี้จะมีใบใหม่แค่ใบเดียวแหละแต่เราก็ยังจัดให้ดูนะครับก็คือเป็นคีของมันนะครับซึ่งมันบอกว่าถ้า vanguard เราติดชื่อบอลเลอร์อย่างเงี้ยสามารถนำมันกลับเข้า deck ได้นะครับแล้วก็เลือก rear guard หนึ่งใบที่ติดชื่อบอลเลอร์เนี่ยจะได้รับ text เมื่อ vanguard เราโจมตีฮิตฝั่งตรงข้ามมันจะบวก 3,000 นะครับจนจบ turn ก็คือเอาง่ายๆครับถ้าเราใช้ combo กับตัวนัคเคิลนะครับ Big Bang Knuckle เนี่ยBig Bang Knuckle Buster นะครับร่าง Buster เนี่ยก็คือมันจะตีฮิตแน่ๆ4ใบนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้5 dam นะครับหลักๆ 3-4 ใบเนี่ยไอตัว rear ตัวที่เราจิ้มให้ที่ติดชื่อบอลเลอร์มันก็จะบวกปุ๊บขึ้นไปใบละ 3,000 นะครับทำให้เราตี เข้าด้วยนั่นเองนะครับนะก็ตามนี้ครับนะแล้วก็จริงๆ stride ก็จะมีแค่เหมือนเดิมครับ Conquest 4 Solas 4นะครับก็ วิธีการเล่นครับมันจะเล่นต่างจาก Big Bang เก่านิดนึงก็คือจริงๆถ้าถามว่าต่างไหมมันก็ไม่ต่างขนาดนั้นนะคือมันจะไม่ต้องรีบ stride เฉยๆนะครับวิธีการเล่นก็พอเราขึ้นเกรด3เนี่ยมันก็จะเล่นได้เหมือนเดิมให้เรายืนเป็นร่าง Buster ไว้ก่อนเลยพอยืนเป็นร่าง Buster เราก็เล่น stride ปกติครับเล่น stride แรกเป็นซอรัสนะครับเล่นยิงกันไปยิงกันมาอะไรอย่างงี้แต่อย่างที่เราบอก deck นี้มันจะเหมือนคิมสันนิดนึงตรงที่ว่า มันพังแถวหน้าเขาไม่ได้แล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบการแบบที่ เรียกว่าไงดีมันจะเป็นการแบบที่ ออกมาแล้วก็ตีตัดเสพอะไรกันอย่างเงี้ยเหมือนเดิมแล้วทีนี้ตัวช็อตเสพ deck นี้มันก็ดันน้อยด้วยนะอาจจะต้องแบบ manage ในการใช้งานดีๆนิดนึง นะครับเสร็จปุ๊บทีนี้ ถ้าเขาปูบอร์ดจนแน่นๆแล้วบนมือเรามี Big Bang ไม่ว่าจะเป็นร่างแรกหรือร่าง2อยู่ก็ตามนะครับเราก็ใน turn หน้าเราอาจจะทำการ Legion ถ้าหลุมเราพร้อมนะพอ Legion เสร็จเราอาจจะตีกวาดบอร์ดเข้าไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเป็นการ stride เราจะทำลายเขาได้มากๆก็แค่1ใบนะครับหรือถ้ามีรับ boost ก็ประมาณ2ใบแต่ถ้าเราใช้ Legion แล้วเราใช้เทคเลยอ่ะเราจะโจมตีเขาได้พร้อมกัน4ตัวอย่างน้อยๆ rear เขา3ใบตายแน่ๆครับตัวตัดตัวเสพข้างหน้า2ใบ vanguard โดน1ตัวแล้วข้างหลังก็ไปเลือกเป้าหมายเอาถ้ามันหงาย Gen Break แล้วอย่างเงี้ยยังมีตัวเริ่มที่ช่วยยิงและบายได้อีกนะครับมันก็เลยไปกลายเป็นตัวข้อหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีทีนี้ใน turn ต่อไปถ้าเขาไม่มี rear จะลงสมมติเราไปเจอ clan โปรยบอร์ดอย่างพวกโนวาควาฟอสที่โปรยบอร์ดแล้วค่อนข้างจะกู้บอร์ดไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยเราก็กลับไปเล่น stride ก็ได้ครับจะ stride มาเป็นซอร่าหรือ stride มาเป็น Conquest ก็ได้แล้วก็ตีแลกกันเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเห็นเขาโปรยบอร์ดใหม่เราก็ทำการ Legion แล้วเล่นคือเราไม่จำเป็นต้องเล่นเหมือนเมื่อก่อนก็คือ Legion แล้วก็พอ Legion ปุ๊บแล้วทุก turn เราต้องพยายามกดเทคให้ได้กดเทคให้ได้เพราะมันจะได้มือคืนเวลาเรา trade แล้วเหมือนเรา trade อะเราเอาเกรด3ยัดเข้า soul ไปแต่เราก็จะได้ใบหนึ่งคืนขึ้นมาตอนนี้เทคตรงนั้นมันโดนลบไปแล้วไงพอมันโดนลบปุ๊บเราก็แค่ถ้ามันเล่นไม่ได้เราก็ทิ้งไตแค่นั้นเองนะครับเราก็ทิ้งไตมันก็จะเปลี่ยนวิธีเล่นอยู่ประมาณนี้ไปเรื่อยซึ่ง deck นี้อนาคตมันจะมี G R มันจะไม่ใช่ GR สิมันจะมี stride ของมันออกนะครับพูดผิดมันจะมี stride ของมันออกก็ ถือว่าเป็นอีก deck หนึ่งครับที่เอามาเล่นได้ และตอน stride มันมาเนี่ยถ้า van เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ การ์ดจริงอ่ะ ในส่วนของการ์ดจริงอ่ะถ้า van เนี่ยภาพ Legion และ stride มา มันตีพร้อมกัน 6 ตัวได้ก็คือบึ้มบอร์ดได้นั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้ครับ deck นี้คือจัดมาขำๆสำหรับ trigger เนี่ยมันก็จะเหวี่ยงอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าการ์ดที่เราใส่เพิ่มเข้าไปมันคือ critical มันก็กลายเป็น cri 4นะครับ heal 4 heal เราให้เป็นร่างแรกเป็น heal แล้วกันนะครับเผื่อแบบขึ้นมือมายัดได้ แล้วก็ดอ5นะครับได้แค่นั้นจริงๆนะครับนะก็เอาจริงๆครับสำหรับถ้าใครไม่ชอบทรงนี้ว่า critical แม่งไม่มีประโยชน์นะ ก็ กลับไปใส่ heal ก็ได้นะครับ และที่เหลือก็ทำเป็นดอ9ไปเลยก็ได้นะครับโอเค ประมาณนี้ครับผมนะถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราผมอยากสนับสนุนช่องเราครับเพียงเดือน 35 บาท สามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้นะครับผมนะฝากร้านนะครับ TRAP Shop ฝากแฟนเพจ VFT By TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องเราผม สวัสดีครับ